วันนี้นะครับ PB อัปเดตเซิร์ฟประจำสัปดาห์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับผม โอเคนะครับ ที่เห็นอยู่ก็เป็นกล่องสุ่มนะครับ อันนี้เป็นกล่องสุ่ม X มัด2019นะครับผมส่วนมากก็จะเป็นของเก่าๆนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นของเก่าเป็นของปืนย้อมสีอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะโอเคเนี่ยหลักๆมันก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า รอบนี้นะครับมีทีเด็ดนะครับทีเด็ดก็คือกล่องสุ่มนะครับ นี่คือกล่องสุ่มหาปืนถาวรนะครับผมนี่ก็คือปืน XM4 นั่นเองนะครับ เราไปดูกันนะครับว่าผมจะสุ่มได้หรือเปล่านะครับผมแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งในช่อง TAPLAYGAME กันด้วยนะผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเอง เดี๋ยวรับชมโฆษณาสักครู่แล้วเราเข้าไปดูกันคนดูได้ดูกันนะครับ เวลาสุ่มกล่องพวกปืนถาวรเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะได้ Gold Ticket มาเนี่ยเห็นไหมมันจะได้ Gold Ticket มาก็ได้ 30 วันบ้างได้ 7 วันบ้างได้ 3 วันบ้างนะครับผมนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าตั๋ว Gold Ticket อยู่ไหนวะนี่ครับ นี่คือหน้าตาของมันนะครับผมนี่คือหน้าตาของมันนะ ไอตัวนี้นะครับบางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับว่าเอาไปทำอะไรได้จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตั๋วนี้นะครับเอาไปแลกปืนถาวรของถาวรอาวุธถาวรได้นั่นเองเดี๋ยวผมเอาให้ดูในหน้าเว็บนะครับนี่นะครับผมตั๋วทองแลกลูกแซกพิฆาตไหนดูซิลูกแซกพิฆาตเป็นยังไงไหนดูซิลูกแซกพิฆาตอ๋อมีรายละเอียดบอกหมดเลยนะครับมีรายละเอียดบอกหมดมีรูปภาพประกอบว่าเวลามันถืออยู่ในเกมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไหนดูซิว่ามันใช้กี่ตั๋วในการแลกนะครับ ถาวรนะครับบอกไว้ก่อนนะครับระเบิดนะฮะเป็นระเบิดลูกแซกนะฮะ ก็คือใช้ 1,200 ชิ้นในการแลกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากได้ลูกแซกอยากได้อาร์คอยากได้ OA เนี่ยอยากได้ มีดแมวเนี่ยนะครับหรืออยากได้เครื่องประดับปืนก็ไปแลกกันได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าใครมีตั๋วเยอะ นะครับแบบว่าแลกลูกแซกปุ๊บมันเหลือเอาไปซื้อไม่สิเอาไปแลกพวกอาร์คพวก OA หรือแลกไออะไรก็ได้ที่เราอยากได้ก็ไปแลกเพิ่มเติมได้นะครับอ่ะกดแลกตรงนี้นะกดเนี่ยกดปุ่มตรงนี้นะเขียวๆนะนี่นะครับเขาก็ มีรายละเอียดให้ใส่นะอันนี้ ID c p e t o ก็คือ ID เรานะแล้วก็ภาพถ่าย Gold Ticket นะครับผมภาพตัวอย่างไอเทมก็คือกดถ่ายภาพ F8 นะครับ F8 นะ แล้วก็อย่างเราอยากได้ลูกระเบิดลูกแซกพิฆาตก็กดติ๊กตรงนี้ไปนะครับจากนั้นเนี่ยก็กดส่งไปเลยนะครับผมแค่นี้ง่ายๆนะครับถามว่าเวลาเราถ่ายรูปกด F8 ถามว่าจะเอามาจากไหนได้นะครับก็กดตรงนี้ครับผมเอกสารนะครับแต่ถ้าเครื่องเป็นภาษาอังกฤษมันน่าจะเป็น Document มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ จากนั้นเนี่ยกดปุ๊บเราก็หาแฟ้มที่เขียนว่า Point Blank ครับจากนั้นเลือกที่ Screenshot ครับผม นี่ครับภาพมันอยู่ตรงนี้นี่ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปแนบไฟล์ในเว็บเมื่อกี้ได้เลยนะครับผมมาได้เวลาสุ่มเจ้ากล่องนี้กันแล้วนะครับเอาจริงๆผมถามว่า ปืนในกล่องเนี้ยถาวรเนี่ยอยากได้ไหมก็คือประมาณว่า ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรประมาณนั้นแต่สิ่งที่อยากได้ที่สุดคือตั๋วทองนะครับ ตั๋วทองนี่คือดีมากเลยเอาไว้แลกของถาวรเนาะอย่างรอบนี้ก็เอาลูกแซก มาให้แลกเลยนะครับเอาไว้แลกถาวรเลยจริงๆนี่ มันก็ดีเลยนะมันดีมากเลยมาจัดไปเอ้าของเต็มอีกปัง โอ้ย จัดไป มา เลยครับ ขอ gold ticket เยอะๆ พูดจริง <laughs> ขอ gold ticket เยอะๆเอ้าของเต็มอีกอะไรวะเนี่ย มา ต่อกันนะครับ ได้หรือเปล่าไม่รู้แหละแต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมทุ่มไม่หมดนะไม่ทุ่มสุดตัวนะ แต่ขอตั๋วเยอะๆนะครับตั๋วเยอะๆ gold ticket ขอเยอะๆ ขอเยอะๆเลยขอเยอะๆ ส่วนมากที่ผมเห็นนะ3 วัน3 วัน กล่องฟ้าไม่ออกเลยกล่องฟ้านี่ น่าจะได้เยอะผมจำไม่ได้ว่าได้เท่าไหร่อ่ะแต่ได้เยอะ ขอเยอะๆเลยได้ไหม เอ้ยกล่องฟ้ามาแล้วกล่องฟ้าได้เท่าไหร่30 วันเอ้ย30 ชิ้น กล่องฟ้ามันได้30 ชิ้นนะครับ ขอเยอะๆเลย <laughs> อยากให้กล่องฟ้ามันออกเยอะๆคนดูแล้วดูดิออกแต่กล่องเทา เสียไม่ค่อยจะมีแล้วเนี่ย ไม่ไหว แต่ที่ผมสังเกตได้เลยนะครับว่ากล่องสุ่มพวกปืนถาวรน่ะส่วนมากจะมาช่วงสิ้นเดือนนะครับ ส่วนมากจะมาช่วงสิ้นเดือนตลอดนะครับใครที่เป็นสายสะสมนะครับพวกปืนถาวร นะครับก็ เตรียมดูทุกช่วงสิ้นเดือนนะครับ จะมาให้สุ่มเสมอเลย <laughs> ไม่ออกเลยนะครับก็เนี่ยเอาให้คนดูได้ดูนะครับว่าความเป็นตะนาเกลือนะครับที่คนดู ตั้งให้นะครับฉายานี้ไม่ได้มาแบบ ไม่ได้มาเล่นๆ ได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ขอตัวเยอะๆขอร้อง เหลือไว้สักแสนไหม ผมก็ไม่อยากทุ่มเยอะอยากจะเก็บ เอาไว้ แบบ ซื้อของอย่างอื่น ดูดิ ขนาดนี้ยังไม่ออก หมดไปเท่าไหร่เนี่ยหมดไป200,000แคสเลยนะ ว้า อีกทีอะ อีกทีอีกทีอีกที ไม่ออกเลยนะครับก็ดูดิ เกลียดจัด แต่ไม่เป็นไรหรอก โอเค เดี๋ยวเรารอลูกแซกนะครับรอเล่นลูกแซกดีกว่า นะครับ เพราะว่าลูกแซกนี่คือถ้าแรกแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะเข้าตัวเลยนะครับมันจะมาน่าจะเป็นแบบ อย่างแรกรอบนี้ใช่ไหมก็มาสัปดาห์หน้าเลยมาวันพุธนะครับมาการอัปเดตครั้งหน้าเลยอาทิตย์หน้านั่นเองมาครับ XM4 นะครับตัวนี้นะครับถึงแม้ว่าผมจะไม่ให้ตัวถาวรแต่ว่าผมก็มีตัวย้อมสีตัวนี้เป็นตัว deluxe น่าจะอ่านว่า deluxe นะ ก็คือตัวนี้มีกระสุนอยู่ที่45นัดแต่ถ้าตัวถาวรที่อยู่ในกล่องเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะ ประมาณ30นัดน่าจะประมาณนั้นนะ ไม่เป็นไรเว้ยถึงแม้ว่าจะสุ่มไม่ได้อะ <laughs> อย่างน้อยอะ เราก็จะมีตัวย้อมสี เราจะมีตัวย้อมสีอยู่เราจะมีตัวย้อมอยู่ตัวไม่ถาวรอยู่ฉายาก็เป็นฉายานี้ไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าปืนนี้เขาเล่นฉายาอะไรกันนะ อันนี้ไม่รู้จริงๆไม่รู้เลยนะครับปืนนี้ เรียกได้ว่าเคยเล่นแค่ตอนทำคลิปแต่ไม่เคยเอาไปเล่นนอกรอบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองเล่นมาดูแล้วกัน นะครับเดี๋ยวลองเล่นมาดูแล้วกันเดี๋ยวไปหาห้องก่อนแล้วกันครับไปครับ ไหนลองปืนหน่อยสิคลิปนี้อาจจะไม่ยาวสักเท่าไหร่เพราะว่า คอผมมันไม่ไหวแล้วฟังจากเสียงเอานะ <laughs> อาจจะเล่นแค่ตานี้ตาเดียวนะ ขอหน่อยสิอยู่ไหน ขอยิงหน่อยเร็ว เนี่ยคนเข้าเกมชอบกระตุกชอบหน่วงนิดๆไม่รู้นะว่าในคลิปมันจะหน่วงหรือเปล่านะครับ แต่ที่ผมเล่นอยู่อะเวลาคนเข้าเกมออกเกมอะจะหน่วงทุกครั้งเลยแล้วทำไมอยู่ฝั่งนี้กันหมดวะเนี่ย โอ้โหดู คนไม่เข้าฝั่ง คนไม่เข้าฝั่งนู้นเลยเนี่ย เจ็บเจ็บ ต้องลงมาโลดต้องลงมาโลด
Double kill.
เล่นคำๆเล่นคำๆตานี้รอบนี้เอ้ยเฮจาอยู่เนาะแต่ปืนนี้ก็เป็นปืนที่ ผมเคยโดนคนเก่งๆยิงอยู่นะ คือแม่งลั่นหัวดีมากเลยแต่ผม ไม่รู้นะว่าเขาใช้ฉายาอะไรใครเล่นปืนนี้เก่งหรือยังไงก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับลองบอกเรื่องฉายาเนาะ ว่าปืนเนี่ยมันใช้ฉายาอะไรในการเล่นนะครับเผื่ออนาคตผมได้เล่นปืนนี้อีกครั้งนะครับก็อาจจะลองเอาฉายาของคนดูเนี่ยแหละที่เม้นกัน อาจจะลองเอามาเล่นดูเฮ้ย โอเค ขอบคุณครับเพื่อน ไม่กูโดนยิงตูดตายแน่เลยอ่ะเอ้ามีคนค้างว่ะ ไม่ไปไหนละกูอยู่ตรงนี้ละ ดีนะได้ระเบิดฟรี ไม่งั้นเราโดนลูดแน่นอน เฮ้ย โอ้โหโดนยิงตูด หลุดมาได้ยังไง3 ดาวแล้วเหรอพี่ตา <laughs> เฮ้ยผม3 ดาวได้จะอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวตอบแป๊บนึง มาดิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่แน่แป๊บนึงเดี๋ยวตอบแน่แหละแต่แป๊บนึง ไปตอบมาก่อน จะได้อาทิตย์ แล้วมั้งครับ <laughs> อุ้ย เอ้ย headshot นะอยู่เนาะ ขอกูจะพังแล้วหูฝั่งตรงข้ามจะยศดาวทั้งนั้นเลยนะ โอ้โห โดนทีที่7ลูดเลย โอ้ยศดาวเยอะเลยฝั่งตรงข้ามเกินไป ที่ผมโดนปาร์ตี้ยศดาวเลยครับ ทีมเราอย่าไปยอมแพ้ อย่าไปยอมอย่าไปยอม อุ้ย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  ไม่ชอบปืนนี้เลยอ่ะ เดียนไม่ชอบปืนนี้เลยอ่ะ ไม่ชอบทีเจ็ดเลย <laughs> เวลาเจอทีเจ็ดทีไรนะหัวผม จะโดนลั่นโบ๊ะลั่นโบ๊ะบ่อยนะ สงสัยจะ ไม่ถูกกับปืนทีเจ็ด โอ้โหดูดิ แค่ ลูกกูแทบแตก นี่ อยู่แถวนี้แหละคนดูไม่ต้องออกไปหรอก ออกไปก็ลำบาก ขนาดเพื่อนเรายังโดนดันมาถึงบ้านเลย เอาตายไปแล้วเหรอวะ โอ้ดูดิยศดาวเข้าฝั่งนู้นอีกแล้ว แม่งปาร์ตี้ยศดาวเนี่ย เอ้านึกว่าพ้นนะฮะนึกว่าไม่โดนระเบิด อันนึงเดี๋ยวต้องเล่นของเกียร์แล้วล่ะ โอ้โห ระเบิดมาเรื่อยเลยวะ ว้าย ใครก็ได้ช่วยกูด้วยเพื่อน นี่ หลอกให้ตายใจไง ให้เขาคิดว่าเราแบบไม่สู้แล้วแต่จริงๆที่ไหนได้ครับผมสู้นะฮะ บอกเลยว่าสู้ขาดจุย นะจ๊ะตัวกระพริบกูใส่ยับเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไม่แก๊งยศดาว ไม่อยากมาช่วยหรอบ้างเหรอ โอ้โห กูโดนปาร์ตี้ยศดาวนะตอนนี้ โอ้โหระเบิดมาอีกแล้ว นะ ดันไม่ได้กูอยู่เนี้ย ดูดิ โคตรเดือด โคตรเดือดอ่ะ โคตรเดือดอ่ะ ไอเทมเพิ่มยา2กล่องผมก็หมดแล้วเนี่ย เดินเบียดกัน เสร็จ ว้าย เฮ้ยมีตรงนี้ตัวหนึ่ง มีตรงนี้ตัวหนึ่งโอ้โหระเบิดโคตรเยอะ มาดิก็มาดิมาดิ บอกเลยว่าสู้ขาดใจโอ้โหมากันเรื่อยเลยว่ะ เกิดมาเราต้องได้ครับคนดู โอ้โห โดนเลยผมโดนปืนนั้นยิงหัวเลยปืนเดียวผมเป๊ะเลยหรือว่าเมื่อกี้กับตัวถาวรปะ อุ้ยหลบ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 แน่ดีนะกูไม่โดนปิดท้ายไม่งั้นกูอาย แต่ MVP ต้องเป็นเรานะครับเพราะว่าผมยิงมาสัก39 kill จะไม่เป็น MVP ได้ยังไงนะ อ่ะโอเคก็ คลิปนี้ถ้าเล่นน้อยไปก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะเพราะว่า ไม่ไหวแล้วคอจะพังแล้วไม่ไหวแล้วนะครับเดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อนละกันนะครับผมเนาะจะได้ไม่ลงคลิปดึกด้วยนะครับผมโอเคครับผมก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมขอบคุณรับชมคลิปนี้มากๆครับผม แล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm